ครับสวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเมิดสุขูสุคนลุงป้าอาอานาเบานาสาว ลูกหลานน้องนุ่งเมิดทุกคูทุกคนแหละครับผมมื้อนี้มากินข้าวน้ำสายลาเด้อครับพี่น้องเด้อสายลาเชิญชมครับ พบกัน ของวันที่ 27วันเสาร์ที่ 27 เดือนพฤษภาคมปี 66ครับพี่น้อง มาแซ่บๆกินข้าวด้วยกันครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีเมนูอาหารกะ นี่นะครับต้มยำกุ้งครับพี่น้องมื้อนี้เมนูกุ้งก็มีปลาก็มีพี่น้อง นี่ก็ กุ้งแช่น้ำปลาครับพี่น้อง แล้วก็ ปลาราดพริกครับพี่น้องปลานิ่นราดพริกพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเลย มากินข้าวง่ายข้าวง่ายกะข้าวง่ายแก่นั่นแหละพี่น้อง ผักแก้มเฮาก็มี มะละขี้นกครับพี่น้อง กรอบๆเลยขมอำลำ แล้วก็ผักโหระพาแล้วก็ หมักแตงครับพี่น้อง เอา มาแซ่บๆน้ำกันครับสายลาเส้นส้มนะพี่น้องเด้อ มาพี่น้องบาดนี้มากินน้ำกันครับพี่น้องโอ้ยไปซี่มันคำหนึ่งแล้วมันเป็นยังไงล่ะมันบ่ได้ แก้ของแก้แนวแก้ข้าวครับผมกินบ่ได้ผมเป็นกระเพาะก็เลยเอา กุ้งแช่น้ำปลาไปปัว มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง รสโล โอ้ ยังวันหลายผมวินตั้มนี่หลายคักๆ หน้าห้อน แมลงวันเยอะ โอ้ ผมปลาเมียใคร ว่าไง รสชาติโอเค ครับ สุดท้ายพี่น้อง นะ ครับ พี่น้อง ก็ขอจบคลิปไว้แค่ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายทำไปโดนหลาย ย่าน FC พี่น้องทั้งหลายเบื่อครับผม จังใดก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยครับผม ดิ้ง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  แจ้งเตือนครับพี่น้อง สายล่ากะขอฝากฝังนำพี่ๆน้องๆหมดทุกผู้ทุกคนนะครับ กับ FC ทั้งหลายครับพี่น้องเอ้ย บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับผม เอา จะกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม อยู่ดีมีแฮงหมดทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย